สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ และก็ท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ มาพบกับผู้บ่าวขายรถ อิ๊กคิว นะครับ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ อิ๊กคิว จะมาอัปเดตรถในสต็อกนะครับ จะมาแจ้งราคาและก็โปรโมชั่นดีๆนะครับ ตอนนี้เรามีรถนะครับ จอดอยู่ทั้งหมดนะครับ 8 คันนะครับ เดี๋ยว อิ๊กคิว ไล่เรียงให้ดูเลยนะครับ คันแรกเลยนะครับ ได้เป็น Isuzu D-Max นะครับ คันนี้นะครับ เป็นเครื่อง 1.9 DDI นะครับ ปี 2021 เลยนะครับ เป็นรถกระบะไว้ใช้งานนะครับ คันนี้นะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับ อยู่ที่นะครับ 369,000 บาทนะครับ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ผ่อนยาวสุด 84 เดือนนะครับ ค่างวดนะครับ 6,000 กว่าบาทเพียงเท่านั้นนะครับ มาชมที่คันต่อมานะครับ นี่ได้เป็นรถฮอตเลยนะครับ ช่วงนี้ขายดีมากๆนะครับ ได้เป็นรถยุโรปสัญชาติฝรั่งเศสนะครับ เปอโยนะครับ 2008 นะครับ เนี่ยครับ สวยมากๆนะครับ เปอโย 2008 นะครับ ได้เป็นปี 2022 นะครับ เป็นเครื่อง 1.2 รุ่นอลัวนะครับ ได้เป็นสีขาวสวยเลยนะครับ ราคาพิเศษนะครับ 579,000 บาทนะครับ คันนี้มีแคมเปญพิเศษเลยนะครับ ในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ ได้เป็นแคมเปญ 0.99% ผ่อนยาวสุด 60 เดือนนะครับ สุดยอดไปเลยนะครับสำหรับแคมเปญนี้นะครับ อย่าพลาดนะครับ 0.99 นะครับ 60 เดือนนะครับ แคมเปญพิเศษสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ มาชมที่คันต่อไปนะครับ ก็จะได้เป็น Isuzu Mu X นะครับ คันนี้ได้เป็นเครื่อง 3.0 นะครับ เป็นเครื่อง 3.0 รุ่น VGS นะครับ ตัวนี้เป็นตัว DVD ปี 2018 นะครับ คันนี้ก็เป็นรถเทรดอินรถบ้านมือเดียวนะครับ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ราคา 678,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์ได้เหมือนกันนะครับ คันนี้ผ่อนยาวสุด 84 เดือนนะครับ มาชมอีกคันหนึ่งนะครับ 3 คันถัดไปนี้จะเป็น Camry เลยนะครับ คันนี้นะครับได้เป็น Toyota Camry นะครับ เป็นเครื่อง 2.0G นะครับผมปี 2021 นะครับ ราคาโปรโมชั่น 699,000 บาทนะครับ ค่างวดนะครับ คันนี้นะครับ อยู่ที่ 10,000 นิดๆนะครับ 11,000 นิดๆนะครับ ก็ 699 เพียงเท่านั้นนะครับ Camry 2.0G ปี 2021 นะครับ 2021 คันนี้ คันต่อไปนะครับได้เป็น Toyota Camry เหมือนกัน แต่คันนี้ได้เป็นเครื่อง 2.5G นะครับ 2.5G ปี 2021 เหมือนกันนะครับ 2.5G ปี 2021 ราคานะครับ ราคาพิเศษนะครับ 882,000 บาทนะครับ สามารถฟรีดาวน์ได้เหมือนกันนะครับ 882,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์ ผ่อนนะครับหมื่นกว่าบาทนะครับ เดี๋ยว อิ๊กคิว ลงรายละเอียดค่างวดไว้ตรงข้างล่างแล้วกันนะครับ อีกทีหนึ่ง คันต่อไปนะครับได้เป็น Camry Hybrid นะครับ คันนี้ปี 2019 นะครับ 2.5 Hybrid รุ่นพรีเมียมนะครับ ตัวท็อปเลย ออปชั่นครบนะครับ ได้เป็นสีบรอนซ์นะครับ คันนี้นะครับ 879,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวค่างวดลงให้นะครับ คันต่อไปเลยนะครับ เป็นคันนี้นะครับ Honda City นะครับ ปี 2022 ครับ คันนี้ได้เป็นเครื่อง 1.0 เทอร์โบเลยนะครับ ตัว V นะครับ ราคานะครับ อยู่ที่นะครับ 429,000 บาทนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ บอกเลยนะครับ ขับดีมากนะครับ คันนี้ครับ Honda City ครับ ใครตามหาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนยาวสุด 84 เดือนนะครับ ค่างวดเดี๋ยวลงไว้ให้นะครับ คันสุดท้ายนะครับ Toyota Altis นะครับ คันนี้ได้เป็นปี 22 เหมือนกันนะครับ ได้เป็น 1.6G ปี 2022 นะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับ เพิ่งปรับมาเลยนะครับ คันนี้ 499,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลงค่างวดให้นะครับผ่อนยาวสุด 84 เดือนนะครับ ใครถูกใจคันไหนหรือว่าตามหาคันไหนอยู่ก็ทัก inbox กันมาได้เลยนะครับ นี่ครับอย่าลืมนะครับ ทางบริษัทเราก็มี วารันตีนะครับ รับประกัน 1 ปี 30,000 โลทุกคันนะครับ แล้วก็ตรวจเช็ค 210 จุดนะครับ 13 โปรแกรมนะครับ ลูกค้าซื้อไปเนี่ย ไร้กังวลนะครับ ได้รถ มือเดียวนะครับ รถสำนักงานจากบริษัทของเรานะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ แล้วรับชมในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ใครสนใจคันไหนนะครับ ทักมาได้เลยนะครับรถยังว่างนะครับ ขอบคุณมากครับ